ลุย ตูดู ขึ้นทำไมล่ะเพื่อน จะขึ้นอีกยังจะขึ้นอีก ยอ เฮ้ย มั่วนี่หว่า โอ้เด็กเฮ้ย เข้ามาสิครับ อืม ล่าง ปักคาเสา อืม เลือดแตก อืมอืม สบายสบาย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น หัวระเบิดไปเลยละกัน โชก โชกหน้ามัน ใน อืม โอ้ฝันไม่ออก ยิงระยะเผาผล เฮ้ย ยิงระยะเผาผล หมอกมันเยอะจริงๆ หลบได้แบบ ดิจิตอลครับ มันล็อกเป้าเอง มันก็มั่วจริงๆ ยิง ยิงกระบาลเลยแล้วกัน โอ้โห มองไม่เห็นครับ มองไม่เห็นก็ไม่เสี่ยงครับเดี๋ยวแตก เก็บเลือดก่อนเลยแล้วกัน ว้า
Just watch!
อืม
Soma cannot be far. I should have a look around.
สองคน สองคนบุกทั้งค่าย
Group of Danes held captive.
อะไรอะไร ซุ่มโป่งเลยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ทำเป็นเห็น ใครเห็นวะ อ๋อไอ้นั่น เปิดเลยดีไหม เสียเวลา อืม ยิงกระบาลเลยแล้วกัน อืม ก็มาสิครับ ก็มาสิ ก็มาสิ อืม โอ้ เฮ้ย อื้อหือ ถึกมหาการเลยว่ะ โอ้ อืม กระทืบก่อนครับ กระทืบก่อน กระทืบก่อน อื้อหือ ต้องส่งไม่ต้องซุ่มอะไรนั้นเสียเวลา อืม โซนิกโบ หมูสับ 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 หมูสับไปเลยแล้วกัน อืม อืมจะลง อะไรนะเพื่อน อยู่ดีแขนก็หลุดครับ โอ้ย ตายธรรมดาโลกไม่จำ